นางแบบเขากินอะไรกันบ้างจะมาก๊อปปี้กินตามเขาทุกๆวันให้ดูนะคะ เมื่อกี้เดินไปด้วย ซื้อของมาด้วยมึนหัวหิวข้าวบ่นว่าหิวข้าว
ไปหมดเลย สุก ค่ะ
เพราะว่านางแบบเขาไม่ได้กินน้อยนะแก
อืม
เขาแค่กินดี
ใช่
Don't eat less eat right สวัสด
สวัสดีค่ะทุกคนี
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins กับหน้า
Butterfly Twins และก็แนนค่ะ
ตามชื่อหัวข้อเลยค่ะ เราสองคนจะมาทำ challenge อีกแล้วนะทุกคนเกี่ยวกับการกิน
วันนี้มีสูตรที่ไม่เคยลองมาก่อน เอ๊ะ มีหลายคนบอกว่ายังมีสูตรหลงเหลือที่พี่แนนไม่เคยลองอีกเหรอ มันมี
ยัง มันมีแก นั่นก็คือตามชื่อปกเลยนะคะ เราสองคนจะมาลองทานแบบนางแบบ Victoria's Secret ก็คืออ่ะทุกคนอาจจะคิดว่า
Victoria's Secret
เฮ้ย ดีเลยมากเลย Victoria's Secret เจ๊เล้งเจ๊งไปนานแล้วทำไมถึงยังอยากที่จะมาทำใช่ไหมจะบอกว่านางแบบเนี่ย
อืม
ที่ถ่ายแบบหรือว่าเดินแบบบนรันเวย์ของ Victoria's Secret เนี่ยเป็นนางแบบเรียกว่าซูเปอร์โมเดล
ใช่
ก็คือรวบรวมนางแบบที่หุ่นปังที่สุดในโลก
อืม
แล้วก็ค่าตัวสูงที่สุดในโลกมารวมตัวกัน ทั้งสูงทั้ง lean ทั้ง firm ทั้งมีกล้ามเนื้อ แล้วก็มันแทบจะไม่มีไขมันเลยอะนะ
เออ เขาคงบอกว่า born to be เกิดมาเป็นแบบนี้เลย
No จ้ะเขาว่า work hard on it มาก ๆ คือทุกคนเขาว่าออกกำลังกายหนักด้วย
อืม
เรียกว่าไป search ดูใน YouTube ได้นะ ออกกำลังกายเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็การกินของเขาเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เราก็เลยจะมา challenge ตัวเองนะ เพราะว่าหลัง ๆ เนี่ยเริ่มกินแบบชั่วเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ
เออ เริ่มแบบชักจะเหมือน binge eating บ่อยเว้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะมา reset ระบบกินของพวก
จริง
whole food อะอย่างที่นางแบบเขากินกันทุกมื้ออะ
เออ
ลองกินดูสัก 5-6 วัน 7 วันดูซิว่าไม่ต้องกินอาหารแย่ๆได้หรือเปล่า
เออ แต่เดิมเคยคิดว่าเฮ้ยมันจะไปอร่อยอะไรอาหารแบบว่าปรุงน้อยๆอย่างเงี้ย
นางแบบเขากินอะไรกันบ้างจะมาก๊อปปี้กินตามเขาทุกๆวันให้ดูนะคะ เอาล่ะว่าแล้วไปดูกันเลย
วันนี้เราจะกินเป็นรส cacao นะคะ ก็เทน้ำไปถึงเลข1ก่อน เราจะกินกับน้ำเย็นนะ นางแบบนะคะ ก็จะชอบทานเป็นพวก oatmeal นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตอย่างเดียวเลยนะคะ ผสมกับกล้วยแล้วก็เอาไปอบค่ะ คือขี้เกียจทำเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเตาอบนะ ก็เลยซื้อของ Cup for Fit มาทานค่ะ ส่วนเราจะเพิ่มโปรตีนนะคะ ด้วย Choize ตัวนี้เลยนะ อร่อยมากๆ แล้วก็ได้รับสารอาหารครบในขวดเดียวด้วยค่ะ อร่อยหอมเข้มข้นมากทุกคน จริงๆนางแบบอ่ะเขาก็ไม่ได้กินน้อยกันนะทุกคน เผลอๆบางกินมากกว่าบางคนอีกนะ คือเขาอ่ะเน้นการทานของ healthy นะทุกคน เน้นการทานอาหาร whole food แล้วก็หลายคนก็จะเป็น plant based plant based ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชแบบพวกสลัด พวก acai bowl พวก oatmeal พวกโปรตีนจากพืชต่างๆนะคะ แต่ว่าบางคนที่ไม่ได้กินเป็นวีแกนก็จะกินเป็นพวก lean protein หรือแม้กระทั่งพวกแซลมอน หรือว่าพวกปลาเนี่ยก็จะกินได้ คือไม่กินเนื้อสัตว์ที่เป็นมาจากเนื้อแดงอย่างเช่น เนื้อเป็ด เนื้อหมู เนื้อ วัวพวกนี้เขาไม่กินกันนะ ส่วนใหญ่เขาจะกิน lean protein กันนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ก็จะทานเป็น oatmeal กับ protein shake ค่ะ นี่นะคะ พี่แนนก็กินเหมือนกัน เป็น oatmeal
กินผมก็ด้วยแต่ตอนเนี้ย
oatmeal ค่ะทุกคนกินด้วยกันไหม โอ้น่ากิน
เป็นไส้งาดำวันนี้
พี่แนนก็ไปชงมากินเหมือนกันนะคะ อร่อยไหม มื้อว่างนะคะ เราก็จะกินเป็นมันหวาน 80 กรัม ชอบมันประมาณเนี้ย ของยี่ห้อ Eat Me นะ ชอบมากเลย คือไม่นิ่มไปไม่แข็งไป เรามาแช่เย็นอร่อยเหมือนกินไอติมเลย รสชาติเหมือนเคี้ยวเก่าลัดอะ เราจะกินทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะ เพราะว่าในเปลือกมันอะมันมีสารสีม่วงที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน มันจะช่วย จัดการเรื่องหลอดเลือดด้วย แต่ก็กินแค่นี้ก็คงไม่ได้ช่วยขนาดนั้นหรอกมั้ง เดี๋ยวน่าจะไปย้อมผมนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวกินเสร็จก็จะออกไปที่ร้านทำผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านทำผมนะ
ลาเต้ นมพืชค่ะ เราจะมาเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อกันเมื่อกี้เป็นพวกโคมไฟพวกอะไรพวกนี้หายมึนและเที่ยวต่อได้ค่ะ
เมื่อกี้เดินไปด้วย ซื้อของไปด้วยมึนหัวหิวข้าวบ่นว่าหิวข้าว ก็เนี่ยเมื่อกี้กินมันหวานมาน่าจะไม่อยู่ท้องชิ้นเล็กไปจัดบ้านจัดเสื้อผ้าเข้าตู้ หิว อันนี้เราจะมากินเป็นพวกปลาแซลมอนที่มีโอเมก้า 3 ดีต่อสุขภาพค่ะ สวยงามมาก
ทำไมช่วงนี้ชอบมันขนาดนี้วะชอบผักด้วยต้นไม้กินได้ไหม
ไม่ได้
กินได้นะ
ปลาซาบะย่างค่ะ เป็นไงสดไหม เราชอบหนังมันมากเลยอะ หนังมันกรอบ
เสียงมันกรอบ
แก ผักทั้งนั้นเลย จากคนเกลียดผักเราละอึ้งตัวเองจริงๆเลย
ทุกวันนี้ยังแปลกใจตัวเองอยู่เลยว่าชอบผักขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ปกติเราเกลียดนะเข้าใจปะแต่แบบวันนี้เราชอบอ่ะเราดีใจ
ปกติต้องก้ำกลืนไง
เยอะมากเลย
มื้อเย็นวันนี้นะคะเป็นสลัดแซลมอนซุป cauliflower คือซุปดอกกระหล่ำ ลองชิมสิ
เนียนมาก
นะนางแบบเขาก็กินกันนะคะสลัดกับแซลมอนค่ะ whole food สุดๆบ้านยังรกอยู่เลยข้างหลัง <laughs> ของเพิ่งย้าย <laughs> ยังถ่ายได้ไม่เยอะเพราะว่า chandelier ก็ยังไม่มานะคะ แล้วก็ทีวีก็ยังไม่ได้ติดค่ะ ด้านนอกนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้าน แล้วก็ครัวไทย โล่งๆ
Up.
มันหวาน300กรัม นี่เป็นซุป ผัก คอนเสิร์ตสนุกไหมคะ
สนุกมากครับ เราเลยต้องมาเติมพลังกัน
<laughs> อันนี้เราจะกินเป็นสปาเกตตี้ซูกินี่นะคะและก็ meatball mushroom เป็นเห็ดจ้า meatball อร่อย ได้รสเห็ด อร่อยมาก อันนี้เป็นสลัด kale นะคะ <laughs> นี่เราอยู่ร้าน Victoria แล้ววันนี้เรากินอะไรคะ
ทาท่าแล้วก็ทาท่าทูน่าแล้วก็อะโวคาโด
ใช่
ช่วงนี้ชอบกินผักพอกินผักแล้วรู้สึกข้างในเรามีความสุขปกตินะฉันเกลียดผักมากเลยอะ
เพราะว่า Victoria Secret กินสลัดเยอะเราก็เลยเริ่มหันมากิน ก็ดีนะ ได้กินขนมปังได้กินขนมปังด้วย เมนูนี้จริงๆเมื่อก่อนกินบ่อยมากเลยนะ นอกจากออกกำลังกายแล้วนางแบบก็จะไม่ลืมทานโปรตีนนะ ตัวนี้นาชอบตรงมีโปรตีนสูงมากก็คือ1ขวดอะ24 กรัมเลยนะคะ แล้วก็ใยอาหารสูงมาก 13 กรัมเลย และนางแบบก็มักจะเล่นโยคะกันด้วย น่ากินมากนะ ตอนนี้ เรามากินกันที่ เอ็มควอเทีย นะคะ สั่งเป็นตัว vegan oat milk แล้วก็เป็นอะไรอะ bowl สักอย่างหนึ่งแล้วก็กินกับ turmeric tea อร่อยมาก อันนี้เป็นนม oat milk เหมือนกันค่ะ อร่อย จะหมดแล้ว เพิ่งสระผมมาฟูมาก Day 5 ถึง Day 7 ก็จะให้ดูเป็นภาพรวมไวๆเลยละกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปทุกคน ก็จะเน้นเป็นอาหาร whole food ที่เห็นในจานเนี่ยอันไหนที่มันเป็นแบบพวกขนมปังหรือเนื้อแดงนะ ก็จะไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นตรงหน้าเราอ่ะ ก็จะเป็นพวกเต้าหู้ พวกไข่ พวกถั่ว พวกปลา อันนี้คือสิ่งที่เราจะทานกันต่อเนื่องจนครบ 7 วันนะจ๊ะ ขอกินมั่งสิ
อ้าวโดนแย่อีกแล้ว
<laughs> จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะ กับ mission ของเราทั้งหมด 7 วันหรือว่า 1 อาทิตย์ที่เราทานแบบ whole food จริงๆนะคะ ลอกเลียนแบบนางแบบมาจริงๆ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างพี่แอนหลังจากที่กลับไปทานแบบ whole food ได้ขนาดนั้น
รู้สึกแบบในทุกๆวันทำไมฉันโหยหาแต่ของดีทำไมกินแล้วมันอร่อยทำไมกินแล้วมันสดชื่นได้ขนาดนี้เรารู้สึกว่าตัวเบาขับถ่ายดีมากรู้สึกรักร่างกายตัวเองและร่างกายเรารักเราขอบคุณเราอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกได้
ใช่ อืม ใช่มันเหมือนกับพอเราอะเริ่มลดพวกเนื้อแดงลงไปนะ เพราะว่าจะเห็นว่านางแบบไม่ค่อยทานเนื้อแดงแล้วเพิ่มผัก
อืม
แล้วก็พวก lean protein อย่างเช่นพวกปลา พวกสัตว์เนื้อขาวมากขึ้น
อืม
รวมถึงกินแบบเหมือนเป็น plant based มากขึ้นแก
พืชผัก
พืชผัก ผักเยอะๆแล้วก็พวกมันต่างๆ
เออ เออ
เป็นอะไรที่แบบมาจากรากจากดินยังไงก็กินมาเป็นแบบนั้นเลย ร่างกายมันขอบคุณเราอย่างที่พี่แนนพูด พี่แนนพูดป่ะเมื่อกี้
ฉันพูด
หลับง่าย ผ่อนคลาย
โอ้
การอักเสบหรือการป่วยต่างๆ
ไม่อักเสบอ่ะ
ยากขึ้น นี่แค่
ใช่
7 วันนะทุกคน
จริงมันมีอีกข้อหนึ่งมันเป็นอีกข้อที่แบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะเกิดกับชีวิตฉันได้ในชาตินี้
ใช่ นั่นก็คือการที่เราไม่อยากกินอยาก
ไม่รู้สึกอยากกิน
cheat day
เออไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยเว้ยปกติเหมือนคนแบบเหมือนคนอดอยากมันเก็บกดอ่ะเออแล้วแบบฉันต้องรอวันชีฉันอยากกินอะไรฉัน
ใช่ เก็บ กด
list เอาไว้เลย
1 อาทิตย์นะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะทำต่อ ไม่มีความรู้สึกโหยของหวานเลย แล้วก็ไม่รู้สึกอยากโหยแป้ง เพราะว่าเราได้รับสารอาหารครบจริงๆ แล้วก็ร่างกายเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รับสารอาหารครบอ่ะ
ใช่
เขาจะไม่เรียกร้อง เขาจะไม่โหยหวาน
เออ
เขาจะไม่ได้โหยของไม่ดีนะคะการที่ร่างกายมัน
ใช่
satisfy อ่ะ มันก็พอใจ
พอใจ
มีความสุขนะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันทำได้อย่างยาวๆอ่ะ ข้อเสียมีไหม
น่าจะเป็นช่วงแรกมั้งช่วงแบบเวลาไปกับ ผู้คนเยอะๆอะไรอย่างงี้เปล่าเฮ้ยประตูมันทยอยปิดทีละบานเองว่ะบ้านใหม่หลังเนี้ย
อ๋อแล้วเขา ลมมันพัดพอดีว่าเปิดนะเนี่ยดูต้นไม้
อ๋อแล้วไปแล้วไปถ้าสิ
ลมมันพัดข้อเสียก็คือเวลาไปกับเพื่อนๆอ่ะ บางทีเขาสั่งพวกเนื้อแดงอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกอึดอัดใจกระอักกระอ่วน
เออ แล้วหารเท่าไง แล้วก็สั่งพวกเทมปุระสั่งชีสทอด
เนื้อแพง
เอาจริงๆมันมีแวบอยากกินอยู่แล้วเว้ย
มีความยั่วเราอะเนาะแต่ว่าสุดท้ายคือพอเราอยู่ใน
เออ
challenge มันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกกับการทำ
กับการแบบฉันไม่กินฉันไม่กินอะไรเงี้ย
ใช่ นางแบบส่วนใหญ่นะคะ จะมีวันปล่อยผีหรือว่าวัน cheat day หรือ cheat meal ของเขาด้วย ทุกคนนะคะ เขาจะมีการออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ ไม่ได้บอกนะว่าให้อด
เออจริง
แต่ว่าก็คือคุณต้องมีวินัยอะ นางแบบเขาก็จะขึ้นรันเวย์ก่อน พอขึ้นรันเวย์เสร็จช่วงนั้นก็จะ strict มาก พอหลังรันเวย์เสร็จเขาก็จะให้รางวัลตัวเองหรือว่าการออกไป
ใช่
อิสระกับการกินด้วยดังนั้นอ่ะไม่ต้องซีเรียสมากเกินไป
อืม เออ
ทำเท่าที่เราไหวใช้กฎ
ใช่
80 20 ก็คือ 80 กินดี
อืม
20 กินไม่ดี คุณไม่มีทางอ้วนจากการกินไม่ดีแค่มื้อเดียว และคุณก็ไม่มีทางผอมจากการกินดีแค่มื้อเดียวเช่นกันนั่นแหละทุกคน เป็นคลิปที่ข้อเสียน้อยสุดละพุงนี่คือแฟบไปเลยนะ
เออ
จากที่ตอนแรกคือพุงบวมๆย้วยๆแกจากการกินน้ำตาลเยอะมาก
เออ บวมๆอะนะ
ใช่เหลวๆจับแล้วนิ่มๆอ่ะ
อืม
คือตอนนี้มันรู้สึกว่ามันแฟลตขึ้นนะคะ
อืม
เราจะไม่ได้ดูกันที่น้ำหนักนะทุกคน เพราะว่านางแบบอ่ะเขาไม่ได้กินน้อยนะแก เขาแค่กินดี
อืม ใช่
Don't eat less eat right นางแบบเนี่ยหลายคนคงคิดว่าต้องอดอาหาร มันถึงหุ่นผอมขนาดนั้นได้
เออ
จริงๆไม่ใช่ทุกๆคนน่ะที่จะขึ้นเวทีได้อ่ะเขาต้องตรวจสุขภาพแล้วว่าเป็นคนที่สุขภาพดี
อืม เออใช่หลังๆเขาแบนแล้วเนาะ
แบบที่เป็นพวก anorexia
อะนอร็อกเซียใช่
ใช่จะบอกว่าทาลัสซีเมีย
<laughs> พูดผิด
ไม่อันนั้นน่าจะไม่ใช่น่าจะเป็นโรคของแมวที่บ้านเรา ต้องแบบเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อมีไขมันน้อยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาอย่างดี แบบนี้วิธีการของการกินแบบนางแบบเนี่ย recommend หรือพี่นาพี่แนนแนะนำไหม Yes
yes แนะนำเลยทุกคน
ได้ให้เหมือนให้ของรางวัลกับร่างกายกับลำไส้เรากับปอดตับไตหัวใจกับสมองของเราด้วย
อืม ใช่ เออ ใช่ร่างกายฟังก์ชันดีแล้วที่สำคัญที่อยากจะ recommend เพราะว่ามันไม่สุดโต่ง
ใช่ร่างกายไม่เครียดใช่เพราะว่าอย่างนาแนนก็เคยหลายหลายคลิปนะทำสูตรที่เกี่ยวกับส่วนใหญ่จะลดแป้ง
ใช่ อดนั่นอดนี่
พอมันไป
อืม
อดสารอาหารใดสารอาหารหนึ่งอะ
อือหือ
ร่างกายเราอะเหมือนจะอยู่รอดได้แต่ว่ามันเครียดไม่รู้ตัวมันอาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์กับบางคนได้อย่างเช่นพี่แนนเคย
ใช่ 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 เมนไม่มาผมร่วงหลับไม่ดี
ใช่
อือไม่ออกพูดยัง
ใช่ยัง
เออ
เฮ้ยก็เลยดีมากๆ ส่วนที่ถืออยู่นั้นก็คือคงเห็นในคลิปแล้วทานทุกวันนะคะ ใน challenge ของเรานะคะ ในหนึ่งมื้อเราจะทาน Choize เข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งชอบมากๆ เพราะว่าเขามีหลายรสมากๆทั้งคนที่ใช่ๆทั้งคนที่กินวีแกนก็จะมีเป็นสูตรกล่องเขียวแล้วก็คนที่กินแบบไม่ได้วีแกนนะคะ
เอาไม่เบื่อเนาะ อืม อืม
ก็อร่อยมากๆเหมือนกันนะคะ คือกล่องขาวนะ ไปดูกันนะคะว่าเขามี flavor อะไรบ้าง พวกนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่ เป็นสำหรับมื้อเช้า มีนมวัวผสมด้วย ดูซิมีรสอะไรบ้างนะ Strawberry flavor Vanilla flavor ตัวนี้อร่อยมาก ๆ ทุกคน Chocolate flavor นี่มี coffee flavor ด้วย โอ้ matcha flavor <laughs> น่าลองมาก และชอบมาก ๆ นะ ทุกกล่องเนี่ยเขาก็จะมีนี่ค่ะ น่ารักสุด ๆ ค่ะ Good choice make your good life แล้วก็เขาจะสอนวิธีการทานค่ะ เราจะมาดูเป็นแบบวีแกน ตัววีแกนนะคะก็จะมาเป็นกล่องสีเขียว นี่ mixed berry flavor อันนี้อร่อยมาก Thai tea flavor ตายไปเลย Cacao flavor
ทุกคนเห็นละลานขนาดนั้นจะถามว่าจะเบื่อได้ยังไง
ใช่
ไม่มีเบื่อจ้ะกินวนไปสลับไปอร่อยทุกรส
ใช่
ซึ่ง Choize เนี่ยไม่ใช่เวย์โปรตีนนะทุกคน เวย์โปรตีนเนี่ยเขาอาจจะขาดในส่วนของไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ขาดไฟเบอร์ด้วยไม่เหมาะกับการทานแทนมื้ออาหารค่ะแต่ Choize เนี่ยเขามีสารอาหารครบ 5 หมู่เลยนะแล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาสามารถทานแทนมื้ออาหารได้เลย
แล้วก็เวลานานๆรีบหรือออกไปข้างนอกอย่างไวๆอย่างเงี้ยทานแทนมื้อไปเลยก็คือสามารถพกอันนี้ขึ้นอวกาศไปได้
ก็จะไปอวกาศแล้วเหรอ
เพราะว่ามันเป็นอาหารผงที่เรียกว่ามีสารอาหารครบส่วนหรือว่าเต็มไปด้วยสารอาหารแล้วก็วิตามินนะคะดีมากๆนะแนะนำเลยนะคะขอบคุณ
อ่า
Choize ด้วยนะคะที่ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นได้นะคะวันนี้นะคะนากับแนนก็หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกันนะกับคลิปการ challenge ของนางแบบ Victoria's Secret
เอาล่ะหลังจากนี้นะใครอยากจะให้เราสองคน challenge อะไรกันอีกขอกระซิบว่าขอที่ปลอดภัยกับสุขภาพหน่อยนะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้อาจจะเลิก challenge ลดน้ำหนักแล้วเพราะว่าอาจจะต้องเตรียมมีบุตรแล้วนะทุกคนนะเราก็จะไม่ได้โฟกัสการทำให้ตัวเองผอมขนาดนั้น
challenge เรื่องอื่นก็ได้นะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็ได้ก็พิมพ์กันมาแล้วใครไป่ลองอะไรมาแล้วดีแนะนำกันได้เลยนะคะคอมเมนต์มาด้วยนะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
ใช ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่นาพี่แนนลาไปก่อนนะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอ๋อปักหมุดไว้ด้วยเพราะว่าบ้านเสร็จแล้วเนี่ย location ใหม่เดี๋ยวพาทัวร์บ้านรอดูกันในคลิปหน้าละกันวันนี้นาแนนลาไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยขอให้ทุกคนสุขภาพดีหุ่นดีมีความสุขนะคะ